สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาทาน เค เอฟ ซี กันค่ะ วันนี้เป็นวันแม่แห่งชาตินะคะ ลูกๆก็พามาทานไก่ เค เอฟ ซี ค่ะ มี Chick and Roll นะคะทุกคน มีเฟรนช์ฟรายไก่ป๊อปค่ะ มีไอศครีมนะคะ แล้วก็น้ำเป๊ปซี่ไม่อั้นนะคะทุกคน วันนี้สั่งชุดเล็กค่ะ Chick and Roll นะคะ กรอบอร่อยมากๆเลยค่ะ ก็ขอให้คุณแม่ทุกท่านนะคะ มีความสุขในวันแม่นะคะ แล้วก็ขอให้ลูกๆมีความสุขด้วยค่ะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมดังปรารถนานะคะ สุขสันต์วันแม่นะคะ วันนี้อิ่มอร่อยมากๆเลยค่ะ ก็ทานชุดเล็กนะคะ เพราะว่าทานหลายอย่าง อิ่มทานไม่ไหวแล้วค่ะ <laughs> ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม คลิปหน้านำเสนออะไร พบกันใหม่ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย